สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวสารช่องน้องภูมิเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งข่าวสารช่องน้องภูมิวันนี้นะครับ จะมาสรุปเกี่ยวกับมาตรการของรัฐนะครับ ทั้งหมด 4 โครงการนะครับ นั่นก็คือโครงการที่ 1 เงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ โครงการที่ 2 ช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 นะครับ โครงการที่ 3 ก็คือ ปรับเบี้ยผู้สูงอายุ ปรับเบี้ยเด็กแรกเกิด และปรับเบี้ยผู้พิการนะครับ โครงการที่ 4 นั่นก็คือ ลดค่าไฟฟ้านะครับ เรามาฟังแต่ละโครงการโดยสรุปกันเลยนะครับสำหรับโครงการที่1นะครับ การแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 เฟสด้วยกันนะครับ โดยเฟสที่ 1 นั่นก็คือ เป็นเฟสที่ได้รับเงิน 10,000 บาทไปแล้วนะครับ นั่นก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ผู้พิการนะครับ นั่นก็คือเฟสที่ 1 ส่วนในเฟสที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ ผู้ที่สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ และผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ และถามว่าเกณฑ์คุณสมบัติมีอะไรบ้าง นั่นก็คือ 1 ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทนะครับ ในปีพ.ศ. 2566 นะครับ และต้องมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท ในข้อมูลณวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ และท่านก็จะต้องไม่เคยได้รับเงิน 10,000 บาทก่อนก็คือไม่เป็นผู้ซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะครับ และท่านต้องเป็นผู้ที่สูงอายุ 60 ปีนะครับ นั่นก็คือต้องเกิดก่อนวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2507 นั่นเองนะครับ เกิดหลังจากนี้ถือว่าไม่เป็นผู้สูงอายุนะครับ หากใครที่คิดว่าท่านผ่านคุณสมบัติแน่ ๆ แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านเตรียมตัวนะครับ ไปผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับธนาคารเตรียมรอได้เลยนะครับ หรือไม่ถ้าหากท่านผูกไว้แล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่า บัญชีธนาคารของท่านยังเคลื่อนไหวอยู่หรือไม่นะครับ พอถึงเวลาการโอนเงินจะได้ไม่ต้องมีปัญหาติดขัดแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปก็เป็นในเฟสที่ 3 นะครับ ซึ่งในเฟสที่ 3 นั่นก็คือ กลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ แล้วรอประกาศผล ซึ่งไม่ใช่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้คาดว่าจะมีการจ่ายเงินได้ในประมาณกลางปีหน้านะครับ และจะได้รับเงินเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ไม่ได้รับเป็นเงินสดนั่นเองนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนั่นก็คือหมายความว่าผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับในกลุ่มนี้ก็ขอให้ท่านรอฟังจากทางรัฐบาลนะครับ ว่ารัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดณข้อมูลณเวลานี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่2นะครับ เป็นโครงการช่วยเหลือชาวนาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งค่าเก็บเกี่ยว จะช่วย คนละไม่เกิน 10 ไร่ไร่ละ 1,000 บาท นั่นก็คือหมายความว่าช่วยคนละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ซึ่งจะมีการจ่ายเงินได้ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลได้ส่งเรื่องไปยังธกส.แล้วนะครับ แล้วธกส.กำลังทำรายละเอียด ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและโอนเงินได้ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ และในเรื่องที่3นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับเบี้ยผู้สูงอายุ การปรับเบี้ยผู้พิการและการปรับเบี้ยเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งการปรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ นั่นก็คือคนที่ได้ 600 จะได้เป็น 700 นะครับ คนที่ได้ 700 นะครับ จะได้เป็น 850 นะครับ คนที่ได้ 800 จะได้เป็น 1,000 บาทนะครับ และคนที่ได้ 1,000 บาทนะครับ จะได้เป็น 1,250 บาทนะครับ ส่วนการปรับเบี้ยผู้พิการนะครับ แต่เดิมผู้พิการจะได้คนละ 800 บ้าง 900 บ้าง หรือ 1,000 บ้างนะครับ แต่ต่อไปนะครับจะมีการแจกแบบทั่วหน้าคือได้คนละ 1,000 บาท โดยทั่วหน้าเลยนะครับ และต่อไปคือการปรับเบี้ยเด็ก แรกเกิดนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับจะให้ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะครับ แต่ณปัจจุบันก็คือมีการปรับเปลี่ยนนั่นก็คือ จะแจกตั้งแต่ 4 เดือน ซึ่งอยู่ในครรภ์ของมารดานะครับ ไปจนถึงอายุเด็กก็คือ 6 ขวบนั่นเองนะครับ และจะแจกแบบทั่วหน้าก็คือได้รับกันทุกคนแบบทั่วหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการปรับเบี้ยทั้ง 3 กลุ่มนะครับ และคาดว่าจะมีการจ่ายเงินได้ นั่นก็คือเริ่มจ่ายเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 หรือปีหน้านั่นเองนะครับ ส่วนมาตรการที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ โครงการช่วยเหลือ ค่าไฟฟ้านะครับ ซึ่งรัฐบาลจะช่วยเหลือค่าไฟฟ้าหรือลดค่าไฟฟ้าให้ 3 สตางค์นะครับ ในเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม และ เมษายนนะครับ คือ 4 เดือนของปีหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ว่า ในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับ จะมีการนำรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องใดบ้างที่จะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับ แล้วเราจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ และสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟัง คลิปของเราจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ